ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว ขอนอบน้อมพระธรรม ขอนอบน้อมพระอริยสงฆ์เจ้า กราบสวัสดีคุณบิดรมารดา คุณครูบาอาจารย์ และต้นแบบสื่อด้วยความเคารพ และสวัสดีญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกๆท่าน อังคุตตรนิกาย เอกธัมมาธิบาลี วรรคที่ 4.2 ดูกระภิกษุทั้งหลาย สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ กลับมาเกิดในมนุษย์มีเป็นส่วนน้อย สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปเกิดในนรก เกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน เกิดใน ปิติวิสัย มากกว่าโดยแท้ สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปเกิดในเทพพยดา มีเป็นส่วนน้อย สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปเกิดในนรก เกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน เกิดในปิติวิสัยมากกว่าโดยแท้ สัตว์ที่จุติจากเทพพยดา กลับมาเกิดในเทพพยดา มีเป็นส่วนน้อย สัตว์ที่จุติจากเทพพยดาไปเกิดในนรก เกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน เกิดในปิติวิสัยมากกว่าโดยแท้ สัตว์ที่จุติจากเทพพยดา กลับมาเกิดในมนุษย์มีเป็นส่วนน้อย สัตว์ที่จุติจากเทพพยดา ไปเกิดในนรก เกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน เกิดในปิติวิสัยมากกว่าโดยแท้ สัตว์ที่จุติจากนรก กลับมาเกิดในมนุษย์มีเป็นส่วนน้อย สัตว์ที่จุติจากนรกไปเกิดในนรก เกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน เกิดในปิติวิสัยมากกว่าโดยแท้ สัตว์ที่จุติจากนรกไปเกิดในเทพพยดา มีเป็นส่วนน้อย สัตว์ที่จุติจากนรกไปเกิดในนรก เกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน เกิดในปิติวิสัยมากกว่าโดยแท้ สัตว์ที่จุติจากกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน กลับมาเกิดในมนุษย์มีเป็นส่วนน้อย สัตว์ที่จุติจากกำเนิดสัตว์เดรัจฉานไปเกิดในนรก เกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน เกิดในปิติวิสัยมากกว่าโดยแท้ สัตว์ที่จุติจากกำเนิดสัตว์เดรัจฉานไปเกิดในเทพพยดา มีเป็นส่วนน้อย สัตว์ที่จุติจากกำเนิดสัตว์เดรัจฉานไปเกิดในนรก เกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน เกิดในปิติวิสัยมากกว่าโดยแท้ สัตว์ที่จุติจากปิติวิสัยกลับมาเกิดในมนุษย์มีเป็นส่วนน้อย สัตว์ที่จุติจากปิติวิสัยไปเกิดในนรกเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉานเกิดในปิติวิสัยมากกว่าโดยแท้ สัตว์ที่จุติจากปิติวิสัยไปเกิดในเทพพยดามีเป็นส่วนน้อย สัตว์ที่จุติจากปิติวิสัยไปเกิดในนรกเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉานเกิดในปิติวิสัยมากกว่าโดยแท้ เปรียบเหมือนในชมพูทวีปนี้มีสวนที่น่ารื่นรมมีป่าที่น่ารื่นรมมีภูมิประเทศที่น่ารื่นรมมีสระโบกขรณีที่น่ารื่นรมเพียงเล็กน้อย มีที่ดอนที่ลุ่มเป็นลำน้ำเป็นที่ตั้งแห่งตอและหนาม มีภูเขาระเกะระกะเป็นส่วนมากโดยแท้ฉะนั้น สัตว์ได้ข้าวเลิศรสสดส่วนน้อยสัตว์ร่วงสอยส่วนมากยากสู่ถึง รสอันเลิศประเสริฐได้ในยากพึงรสเลวถึงพึงจากดูมากมี พัดจัดให้ในกระเบื้องดูเฟื่องให้ รสทำได้วิมุตติรสถดถอยหนี ชมพูทวีปป่าเขาไม้ล้วนมากมี โบกขรณีรื่นรม ข่มยากไป ที่ดอนลุ่มกลุ่มตอ หน่อหนามนั้น มากเหล่าพันหันสู่อยู่มากให้ ป่าภูเขาเนาธรรมไม่นำใจ สะสวนไพรน้อยทางห่างรื่นรม เหตุนี้นำทำใจใส่ภิกษุ ทำบรรลุอรรถรสสดสุขสม วิมุตติรส อรรถธรรมนำพิรม นิพพานสมสู่ให้ในใจเธอ จุติเป็นมนุษย์สุดส่วนน้อย จุติพลอยนรกตกส่วนมาก เดรัจฉานมากสู่ดูไม่ยาก กรรมให้มากปิติวิสัยหลั่งไหลมี เดรัจฉานกำเนิดเทพหาน้อยให้ นรกได้ให้มากหลากสู่นี้ ปิติวิสัยให้มากหลากสู่มี สู่เทพนี้มีน้อยถดถอยลง เทพพยดามามนุษย์สุดหายาก สู่ส่วนมากนรกตกกลิ่งผง เดรัจฉานกำเนิดให้ได้มากคง ส่วนมากตรงปิติวิสัยได้มากมี เปรียบชมพูทวีปให้ไม่น่ารื่น ดอนน้อยอื่น ลุ่มน้ำลำธารที่ มากตอหนามเกะกะภูเขามี โบกขรณีนี้ไรไม่รื่นรม